เดี๋ยวเราจะเอารถเทสลาซึ่งเป็นรถไฟฟ้าคันนี้ครับจะแกล้งไปเติมน้ำมันดูว่าจะมีใครรู้ไหมว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้าซึ่งมันไม่มีรูเติมน้ำมันอยู่แล้ว
ไม่เห็นฝาถังพี่หนูไม่เห็นฝาถัง
ที่เติมน้ำมันอยู่ไหนมันชาร์จไฟฟ้า
อ๋อนี่ชาร์จไฟอะครับ
อ้าว
ชาร์จไฟหรือเปล่ารถชาร์จไฟหรือเปล่า
ก็ขับรถยนต์แล้วมันมีปัญหาซื้อเรือเลยไหมขับเรือเลยไหม
เรือยังไงเรือจะเติมน้ำมันยังไงมันขับขึ้นบกได้ไหม
ก็ขับแต่ในน้ำอยู่แต่ในน้ำไปเลย
สวัสดีครับผมพวกเรา DOM ครับผมโอเควันนี้เรามาพบกับรถคันใหม่ครับ Tesla เดี๋ยวเราจะเอารถ Tesla ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าคันนี้ครับไปแกล้งเด็กปั๊มกันดีกว่า จะแกล้งไปเติมน้ำมันดูว่าจะมีใครรู้ไหมว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้าซึ่งมันไม่มีรูเติมน้ำมันอยู่แล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยเฉลยเอาอีกที
ก็กลับมาชมก็ชอบกด Like กด Share ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด Subscribe ครับผมโอเคไป
แย่
E20 แล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็ซื้อรถมาใหม่ไม่รู้ว่าต้องเติมอะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะถามว่าอะไรวะดิ สวัสดีครับผม เอาเติมคันนี้เติมอะไรนะ
ไม่แน่ใจอ่ะดูที่ถังน้ำมันนะฮะ
สัก500 บาทครับ
อ๋อฝาถังอยู่ฝั่งนู้น
ใช่เหรอ จากไหนลงไปดูดีกว่าโหลงไปดูกัน
โอเคโอเค
ไหนอ่ะ
เพิ่งซื้อมาใหม่ฮะยังไม่รู้เหมือนกันนะ โทษทีโทษที อ้าว ฝาถังอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ฝาหลังเปล่าเปิดได้ปะ
เปิดยังไงวะ
เปิดไม่รู้เหมือนกัน
คือเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย
มีไหมมีไหมเฮ้ยไอตุ่มๆนี่ใช่ป่ะตรงนี้อ่ะ
เออนี่ไงอ๋อไม่ใช่อันนี้สายฟ้าสายฟ้า
เฮ้ย
อ๋ออันนี้ใส่ชาร์จนี่ใส่ชาร์จ
ตรงนี้
นี่ครับ
ใช่ครับ
แล้วฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้ฝั่ง
นี่เปล่าอันนี้แบบจิ้มเข้าไปนี่เปล่า
อันนี้
ไม่มีรูนะคะ
ไม่มีรูนะ
อ๋อ
ฝั่งนี้มันเปิดไง
เปิดไม่ได้อ่ะ
ทำอะไรเนี่ยเติมน้ำมัน
เติมได้ไงคะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ
ใช่เหรอ
เขาไล่เราอ่ะบอกไปเลยไปเลย
อะไรวะเขาไล่แล้วเหรอครับผม เติม95 95 500ครับ
เบิร์ฟ้าห้างไหนอยู่ข้างไหน
พี่ฝาถังพี่อยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะว่าตรงนี้แถบนู้นแถบนี้ไม่มีเลย
พี่เติมน้ำมันยังไงอ่ะ
เอ้ยใช่รูนี้ป่ะรูนี้ป่ะ
รู้นี้เปล่า
เออ
ผมกลัวเป็นหม้อน้ำอะดิ
หม้อน้ำเหรอนะหม้อน้ำนี่
นี่เปล่า
นี่อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
อะไรวะ
รถชาร์จไฟหรือเปล่าร ถชาร์จไฟหรือเปล่ารถระบบไฟนะเนี่ย
ใช่เหรอ
อ๋อไม่มีเติมน้ำมันหรอ
รถเติมน้ำมันได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
ฝาถังอยู่ด้านนู้นนะ
ฝาถังวัดนู้นนะครับ
อ๋ออยู่ฝั่งด้านนู้น
ต้องกลับรถมาป่ะครับ โอเคกลับรถมาครับเราน่าจะจำฝาถังผิดแล้ว
อืม
95ครับ95 500ครับ
ยัง เอาเขาหาฝาถังไปเจอฝาถัง
อ้าว
ฝาถังเหรอ
เอาสิไปช่วยเขาหาไปช่วยเขาหา
อยู่ไหนอะหาไม่เจอเหรอ
เอาเราไปช่วยเขาหาเลย เอา นั่นไงอีกแล้วเธอเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเห็นเราบอกให้เอาถังน้ำมันมาเอาร่มมาทำไม
นี่ป่ะนี่ป่ะ ทำไม ก็รถมันไม่ดีตรงไหนเธอมันหน้าฝนน่ะ
แล้วรถไม่เติมน้ำมันจะเติมยังไง
นี่ เฮ้ยนี่มา
ก็หน้าฝนน่ะ
ยังไงนี่
หน้าฝนอะไรร้อนขนาดนี้เอาร่มมาทำไม
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้วโอเค
อ๋อไหน
เติมได้ปะ
อันนี้มันชาร์จไฟอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอพี่อันนี้เสียบเข้าไปตรงนี้ป่ะ
ชาร์จไฟ
เนี่ยก็บอกแล้วอะร่มมันมีประโยชน์ตรงไหน
ฝนมันตกหน้าฝน
ร้อนขนาดนี้เอาร่มมาทำไม
แล้วไม่ซื้อรถไม่ซื้อรุ่นนี้น้ำมันมา
เขาถามว่ารถเป็นไฟฟ้าหรือเปล่า
เพราะว่า
ซื้อรุ่นอะไรมาเนี่ย
เทสลาไง
เทสลาอะไร
เป็นที่ชาร์จไฟค่ะ
แล้วไม่ซื้อรุ่นน้ำมันมา
ก็ไม่รู้อ่ะ
เอารถมันก็ต้องเติมน้ำมันได้ทุกคันป่ะ
แต่ว่ามันเป็นที่ชาร์จไฟอ่ะ
ว้า
ก็เขาบอกว่าขับออกมาได้เลย
โอ้จบแล้วจบแล้ว
ก็บอกแล้ว
บอกแล้วเอาร่มมาทำไมอ่ะ
ก็หน้าฝน
เป็นงี้ทุกทีเลย
ไม่ได้ตลอดเลยว่ะ
เธอไม่เห็นแต่ของแถมว่ะ
ก็หน้าฝนน่ะ
เนี่ยนี้
เขามองรถเราก่อนเลย
เอา E 20 500ครับ
ไม่เห็นฝาถังพี่หนูไม่เห็นฝาถัง
เอาเลยนะครับฝาถังเหรอ เฮ้ยไม่ลงไปดูได้ไหม
ไหนอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้วขับเรือไหมมีแต่ปัญหาเนี่ยขับเรือไหม
ขับเรือจะไปขับที่ไหนเธอบ้าเปล่า
ซื้อรถมาแล้วไหนอะเติมยังไงน้ำมันอะ
เติมไงเธอซื้อรุ่นอะไรมาเนี่ย
เทสลาไง
ก็ไม่ศึกษาให้ดีไม่ศึกษาให้ดี
เขาบอกขับ
แล้วเรืออะไรเธอบอกให้เขาซื้อเรือแล้วมันจะไปขับที่ไหน
มาได้เลย
อ้าวก็ขับรถยนต์แล้วมันมีปัญหาซื้อเรือเลยไหมขับเรือเลยไหม
แล้วเรือยังไงเรือจะเติมน้ำมันยังไงมันขับขึ้นบกได้ไหม
ก็ขับแต่ในน้ำอยู่แต่ในน้ำไปเลย
แล้วยังไงเขาจะไปห้างยังไง
อ้าวนี่ไง
นี่เติมตรงนี้หรือเปล่า
ปลั๊กไฟฟ้าเห็นป่ะซื้ออะไรมาเนี่ย
รถไงเห็นเป็นไรจักรยาน
รถมันก็ต้องเติมน้ำมันได้ดิปัญหาตลอดเลยออกมาก็หิวข้าว
พี่ฝาถังอยู่ไหนครับ
ฝาถังเหรอครับฝาน้ำมันเหรอครับ อยู่ไหนนะอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไงครับ เดี๋ยวลองไหนลองไปดูดิ
อ่ะ อ่ะ
ไหนครับ มีไหมครับ
มันต้องมีดิ
ต้องมีดิ
นี่น้ำยาไม่ได้จบ
เออมันจะไม่มีได้ไง
ที่เติมน้ำมันอยู่ไหนมันชาร์จไฟฟ้า
อ๋อนี่ชาร์จไฟอะครับ
อ้าว แล้วมันไม่ใช่รูเดียวกันเหรอ
ไม่ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอเติมไงอะ
ก็ไม่รู้ไงจะรู้ได้ยังไงว่ารถมัน
ไม่ลองเปิดข้างหลังดูก่อนเลยครับ
เติมได้หรือไม่ได้อ่ะ
ข้างหลัง มันมีหลายรุ่นไม่ใช่เหรอ
จะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ถูกหวยอ่ะจะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ศึกษาให้มันดีก่อน
มาครับ ขอบคุณนะพอดีผมถ่ายคลิปแกล้งพี่อยู่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>
พอดีผมถ่ายคลิปแกล้งพี่อยู่ครับขอบคุณครับผม ผมถ่ายคลิปแกล้งครับ พอดี มันเป็นรถไฟฟ้าครับเป็นรถไฟฟ้าแต่ว่าแกล้งก็เลยแบบ ขอบคุณครับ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 ผม รู้สึกไงบ้างฮะขออภัยด้วยนะขออภัยขอโทษที่แกล้งครับ สนุกไหมครับสนุกไหมครับ <laughs> โอเค ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม
สนุกดี
สนุกดีนะครับ
ผมค่อนข้างกลัวโดนนะกลัวโดนช้อนนะ
สนุกนะครับแต่เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมารบกวนนะครับก็ได้ขอโทษทุกคนแล้วแล้วก็แบบสนุกสนานนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
สร้างความสุขให้ทุกคน
ครับ ก็คลิปนี้ก็อยากจะบอกให้คนรู้ว่ามันมีรถไฟฟ้าแล้วนะครับผมที่แบบ
ไม่ได้อยู่แค่ที่สยามนะครับ
ใน BTS
นะฮะ
ทุกวันนี้มันมีรถไฟฟ้าแล้วที่แบบสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้ 100% ลดโลกร้อนด้วย
อ่า
ลดโลกร้อน
ใช่
ก็มันจะเป็นแบบพวกเทสลาอะไรเงี้ยเริ่มมาแล้ว
อืม
ก็ให้ทุกคนรู้ไว้ครับ
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ชอบกดไลค์
ใช้กดแชร์ กด Subscribe ครับถ้าชอบคลิปแนวแกล้งก็คอมเมนต์ด้านล่างอยากให้แกล้งอะไรอีกนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
อ่ะกด Subscribe เลย
กดตรงไหนกดตรงไหน
กดตรงนี้กดตรงนี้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  กดตรงนี้
อ่า